สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะครับ กลับมาก็เจอปัญหากับต้นพริกขี้หนูที่ปลูกในกระสอบนะครับ ตอนนี้พริกขี้หนูเริ่มจะติดดอกแล้วก็มีเม็ดบ้างแล้วนะครับ นี่มีทยอยติดดอกแล้วก็ทยอยมีเม็ดเล็กๆมาแล้วนะครับ แต่ก็เจอปัญหานะครับ ปัญหานี้ก็คือเพลี้ยนะครับ เต็มใบเลยนะ ถ้าไม่รีบจัดการตอนนี้นะครับ พริกขี้หนูของเราก็จะแคะแกลนนะฮะ ติดเม็ดไม่ดีนะฮะ ใบร่วงอาจจะถึงขั้นตายได้เลยนะครับ ตามกิ่งตามก้านใบนะครับ แล้วก็ตามต้นพริกเนี้ยจะมีพวกมดคันไฟแล้วก็พวกมดตัวเล็กๆนะฮะไต่โยเยะเต็มไปหมดนะ อันนี้เขาขนเพลี้ยขึ้นไปใส่ในต้นพริกของเรานะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมดูเพลี้ยนะ เดี๋ยวผมให้ดูใต้ใบครับ นี่ครับเป็นเพลี้ยแบบนี้เยอะแยะมากมาย นี่นะครับเกือบทุกใบเลยนะครับ ใต้ใบเยอะมากนะครับ จะทำให้ใบพริกหงิกงอนะครับ นะวันนี้ก็ถือโอกาสนะ ผมจะทำการจัดการนะครับ เจ้าเพลี้ยพวกนี้นะครับ รับรองว่าตายเกลี้ยงไม่มีเหลือนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการจัดการยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมหาภาชนะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมานะ ไม่ต้องเยอะนะครับ หรือกะประมาณตามสัดส่วนนะครับ ของต้นพริกแล้วก็เตรียมสองอย่างนะครับ โดยจะมีแป้งที่โรยตัวสุนัข แล้วก็มีผงซักฟอกนะครับ ที่เราใช้ซักผ้าปกติทั่วไปนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ กะดูประมาณนะครับ ไม่เยอะนะครับ ไม่น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่แป้งโรยตัวสุนัขลงไปนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นก็ใช้ไม้คนนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ มีแค่สองอย่างนะฮะ ที่เราจะใช้จัดการพวกเพลี้ยพวกมดนะฮะ เจ้าตัวปัญหานะที่ก่อปัญหาให้กับต้นพืชผักสวนครัวของเรานะครับ รับรองวันนี้นะฮะเจอดีแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมหาที่ฉีดฟอกกี้นะครับ หรือเป็นถังฉีดอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถฉีดได้นะครับ ใส่เทลงไปนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะผมจะใช้เป็น ฟอกกี้เล็กๆนะเพราะว่าผมปลูกไม่เยอะนะครับ ใช้ฟอกกี้เล็กๆนะใส่ลงไป นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาฉีดแบบนี้นะครับ ใต้ ใบเลยนะ ให้โดนตัว เพลี้ยแล้วก็มดที่ไต่ไปไต่มานะครับ ฉีดให้ โดน ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมฉีดไปแล้วนะครับ ตายไปนะฉีดตั้งแต่เมื่อวานนะนี่ นะครับ ใบนี้ยังฉีดไม่โดนนะ แต่ใบที่ออกเป็นสีดำๆนะ อันนี้ก็คือ ตายหมดแล้วนะครับ ฉีดตอนเช้านะครับ ตอนเย็นคุณผู้ชมไป ดูได้นะครับ ใต้ใบนี้นะครับ จะเป็นดำๆเยอะมากนะนะที่ตายไปแล้วนะ ผมฉีด ไว้ตอนเช้านะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นดำๆข้างบนนะใต้ใบ อันนั้น ตายเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ เราจะพลิกดูใต้ใบนะแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ถ้าเป็นดำๆอ่ะอันนี้เรียบร้อย นะครับ ทุกซอกทุกมุมนะเราฉีดเลยนะฮะโดยเฉพาะ ช่วงยอดของพริกเม็ดและดอกก็เป็นที่ ต้องการของพวกมดแล้วก็เพลี้ยด้วยนะครับเขาจะชอบไปเกาะ ตรงนั้นนะฮะแล้วก็กัดกินแล้วก็ทำให้ดอกร่วงแล้วก็เม็ดพริกที่กำลังจะ โผล่ขึ้นมา ร่วง เน่านะครับไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องจัดการนะครับให้อยู่หมัดนะครับ พวก ตามโคนนะครับตามโคนของพริกนะฮะคุณผู้ชมก็ ต้องริดใบออกให้เยอะๆนะครับให้โปร่งๆแบบนี้นะครับอย่าให้เป็นที่ หลบอาศัยของพวก แมลงนะครับแล้วก็พวก ศัตรูพืชนะครับเขาจะชอบมาอาศัยอยู่นะครับข้างล่างแบบนี้นะผมจะทำให้เป็นโล่งๆโปร่งๆแบบนี้เลยนะครับให้ลมพัดผ่าน แล้วก็ ให้แสงแดดส่องเข้าไปถึงนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับแล้วก็ แมลงต่างๆนะครับเราจะจัดการได้ง่ายนะฮะสำหรับ การทำวิธีนี้นะครับ แล้วก็ตามต้นพริกนะครับที่มีเม็ดออกมาเยอะแยะแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สังเกตดูด้วยนะครับตามเม็ดพริกนะตามช่อของพริกที่ เราเห็นนะจะมีพวกมดตัวเล็กๆนะครับไต่โยเยะไปมานั่นแสดงว่านะครับเริ่มจะมีเพลี้ยเข้ามา กัดกิน ใบพริกยอดพริกของเราแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะจะต้องจัดการนะครับถ้าสังเกตเห็นพวกมดเริ่มไต่โยเยะนะเริ่มจัดการได้เลยนะครับโดยการใช้สูตรนี้นะฮะฉีดไปที่ เม็ดพริกเลยนะครับ แล้วก็ฉีดไปที่ใบนะครับ จากนั้น พวกมดก็จะ ตายไปนะครับ ไม่สามารถ ที่จะไปคาบเพลี้ยขึ้นมาใส่ต้นพริกของเราได้ครับ ครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคนะที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ ในการจัดการพวกเพลี้ยแล้วก็มดคันไฟนะครับ มดตัวเล็กๆต่างๆนะฮะที่เป็นปัญหากับต้นพริกแล้วก็ต้นมะเขือพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ให้คุณผู้ชมเอาไปลองปรับใช้ในสวนดูได้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ